ให้ได้ทั้งไปเถอะ ขอให้ได้ไปเถอะ
ไปที่ไหนก็ได้เมืองก็ได้ครับ
เมืองไทย ภูเขาภาคทางเหนือ
ครับผม
ก็ทางใต้ก็ไปครับ
ทะเล
ทะเลก็ไปครับอีสานก็ไปครับไปหมดเลยครับขอให้ได้ไปเพราะว่าเมืองไทยมีอะไรน่าเที่ยวมากมายเหลือเกินมีอะไรที่พี่เบิร์ดที่ภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทยไม่อินไตก็เถอะมึงแต่ว่าไม่อินไตครับคนไทยครับ
ใช่ไหม เขาบอกว่าเที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
Yes sir.
ใช่เลยนะคะ
และ โมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอเขามีแคมเปญ
Yes sir.
365 วันมหัศจรรย์เมืองไทยเที่ยวได้ทุกวันพี่เบิร์ด
โอ้โหทำการบ้านมันดีมากเลย
แคมเปญนี้บอกว่าเราจะไปเที่ยวทุกเดือนเลยหน้าฝนหน้าร้อนหน้าหนาว
ได้ได้ได้ครับ
ได้ไหมครับเพราะแต่ละภาคก็สวยงามแตกต่างกันไป
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
แต่
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นถามพี่เบิร์ดอีกนิดนึงนะคะว่าแล้วถ้าสมมติว่าให้พี่เบิร์ดเลือกได้สักที่หนึ่งที่รู้สึกว่าอยากไปเป็นพิเศษเลยจะเป็นที่ไหนคะ
ครับ โหยากจังเลยนะครับ
มันสวยทุกที่ใช่ไหมคะแต่แบบที่ในใจที่ใฝ่ฝันสุดๆเลยค่ะ
ใช่มันสวยทุกที่เลย ที่อยากไปมากที่สุดเอาเป็นว่าพี่เบิร์ดเป็นคนที่ตามใจคนนะครับ พี่เบิร์ดอยากไปอีสานครับ ไปนครพนม ไปไหว้พระ
นี่จังหวัดเดียวกันเลยที่อยากไปค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าผู้จัดการพี่เบิร์ดพี่น้อยครับเขาเป็นบีวอลเขาบอกว่าเขาอยากไปมาก แต่สำหรับตัวพี่เบิร์ดเองแล้วพี่เบิร์ดขอให้ได้ไปนะครับพี่เบิร์ดจะไปให้แหลกเลยครับ
เอาแต่จริงๆเชื่อว่าพี่เบิร์ดน่าจะไปมาหลายที่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับพี่เบิร์ดไปพร้อมๆกับไปทำงานไปทัวร์ไป
อยากให้พี่เบิร์ดไปเที่ยวที่ไหนครับ ไปไหนนะ
อีสานใช่ไหมคะ
ภาคเหนือเหรอ ภาคใต้
เราไป
เดี๋ยว พี่เบิร์ดไปทุกที่เลยได้ไหมครับเพราะว่าแฟนๆอยากให้พี่เบิร์ดไปทุกที่เลยครับ
ได้ครับพี่เบิร์ดอยากไปทุกที่เลยนะครับเพราะว่าเมืองไทยมีอะไรที่น่า Amazing มากๆเลยเป็นเมืองที่ มีทุกอย่างครบจริงๆไม่ว่าในทะเลที่สวยใสเห็นแล้วใจสั่น
ค่ะ
ภูเขาที่เขียวชอุ่มเห็นแล้วอุ่นใจนะครับอาหารอร่อยมากทุกภาคเลยผลไม้เนี่ยภาคกลางเนี่ยทุเรียนเนี่ย ไม่ได้กินก็คิดว่าเป็นขี้ก็ยังอยากกินขี้นะครับ
เพราะสีมันน่าทานพี่เบิร์ด
ใช่ครับแต่ว่า
สีมันเหลืองเหลืองเหลืองอร่าม
ใช่ครับแต่ว่าพอเราลดความอ้วนปั๊บเราก็คิดว่าอะไรที่อะไรไม่ดีเป็นขี้หมดเลยขนาดเป็นขี้ก็ยังอยากกินขี้นะครับ
เน้นกลิ่นแรงๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
พี่เบิร์ดพูดถึงอาหารแล้วเนี่ยต้องบอกว่าอาหารเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในด้านการท่องเที่ยวครับถ้าเปรียบเทียบอาหารอย่างเช่นอาหารเหนือเราก็จะนึกถึงอย่างหนึ่งถ้าไปเหนือพี่เบิร์ดจะนึกถึงอะไรครับ
พี่เบิร์ดนึกถึงไปเหนือก็ถึง ขนมจีนน้ำเงี้ยว
อ้าววันนี้มีเหมือนกัน
น้ำเงี้ยวครับ